ทุกคนตอนนี้ผมโดนจับมาที่นี่อีกแล้ว ที่แมปที่มีชื่อว่า Escape Running Head เอาชีวิตรอดจากหัวเดินได้ อย่างนั้นอ่ะนู่นอ่ะ เป็นแบบที่จะให้เราเอาชีวิตรอดจากหัวเดินได้ มา จึ๊บ เอาดิ มา ไป บ๊ายบาย ไป ข้ามหัว ไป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  ไปดีกว่า ขึ้น ขึ้นเร็ว มาเลยเข้า come on come on เอาบี เอาบี ไปละ แบบนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะ แค่วิ่งหนีหัวประหลาดไปเรื่อยๆ หัวเดินได้ ไม่มีขาซะด้วยซ้ำ ทำไมเดินได้ เอ้ย <laughs> มีหลอก มีหลอก ที่แบบนี้ก็เป็นได้เหรอ ไป ไปโซนต่อไป ตอนนี้เราก็มาโซนที่สอง ไป เฮ้ย ซื้อปีกหน่อย <laughs> ปีกจะช่วยคุ้มครอง เดินก็ช้าแขนก็ไม่มี ขาก็ไม่มี คืออะไร เฮ้ยเฮ้ย ไปทางไหน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เฮ้ย โอ้โห ต่อเนื่องเลย เฮ้ย ไม่ได้แอม เฮ้ย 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 ผมจะไม่ยอมตาย ผมจะไม่ยอมตาย เฮ้ย ไม่ตายละ ไป ถึงที่จะเปา ออบบี้ อันนั้น ออบบี้สำหรับคนกาก สำหรับคนเทพไง แมว เอาตรง เอ้ย โอเค คนไม่เทพ โอ้ ปีกหาย โอ้โห ซื้อมาต้องแพง มีมุกเดิมแล้วใช่ไหม บันได ไป สเตจที่3 มาเขตที่3แล้ว ไป แบบนี้แบบแนวชิวๆ ชวนเพื่อนมาเล่นได้ ถึงจะนาน แบบมันจะนานแล้วก็เถอะ แต่ก็ยังสนุกเหมือนเดิม เนี่ย สนุก <laughs> ฮ่าฮ่า หัวเราะทำ เฮ้ย เกือบไป <laughs> โอ้ยเนาะ เล่นได้แค่นี้ไม่ต้องมาไล่หรอกมั้ง อย่ามารอได้กับ The Moon The Moon The Moon เฮ้ยโอ้โอ้ เฮ้ย กูแกสังหาร โอ้โหจะรอดยังไงตรงนี้ มาหาวิธี โอ้ยผ่านแล้วผมติดตรงนั้นมา10 ล้านปี ผมตัดเอา เกมนี้จะจบเร็วกว่าที่คิดก็ได้ หลบ ไป โอ้โหตรงนี้มันมรสุมเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้ มรสุมไรจึบจึบ จึบ จึบ บ๊ายบายพวกหัว อ้าวไป stage 4แล้วเร็วจังไป stage ที่4เอ้ย stage ที่4เอ้ยถูกแล้ว อย่าบัว อุ้ย อีกสูงเลยผมจะขึ้นหัวมันได้ไหม จะหัวยักษ์ ฮ่าฮ่าฮ่า ใครเป็นผู้คุมกฎ ไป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  เฮ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกเดี๋ยวราชาบี้เสียชื่อ โหด่านแบบนี้โอ้โหเพื่อนไปด้วย รอหน่อยรอกันหน่อย เอ๊ะ คลิป วายทำอะไรไม่ได้ ผมบอกคำเดียวแมปนี้ชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆทุกคน นี่ชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงไปจุ่มลาวาเล่นไหมนี่เอ้ย โอ้โห ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ ไปละคุณด่านกระจกใสสู้บอก แม่เราจะไม่ขี้โกงเราจะไม่ขี้โกง เรียบร้อยถึงบันไดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีเหรียญให้เก็บน่าเก็บจัง เอ้ย เอ้ย กับดักไม่ หลอกไม่ได้ดี คืออะไรเฮ้ย ทำอะไรไม่ได้ เอาวิ เอาวิเอ้ย ตอนนี้กลับมาที่เดิมแล้วเอ๊ะ กลับมาที่เดิมในรอบที่ร้านเอ้ย โอ้ย ตกผม เริ่มโม้เลย อะ อะ เออโอเคไม่มีอะไร ตัวนี้ยากเลยไปโดดข้ามหัว นี่นี่นี่ไม่ต้องมองทางด้วย เอ๊ะ ชิป นี่ไง ว่าแล้ว ตอนนี้เราได้ไป stage 6แล้ว ไป มันไม่กี่ stage อะเดี๋ยวผมนั่งนับแป๊บ มีทั้งหมด 10 stage โอ้อีกไม่นาน ไป ตอนนี้ผมใกล้ผ่านแล้วครับ stage 6เนี่ย โอ้ยไม่ได้แอม ที่จริงตายไป10รอบแล้ว ไม่ได้เกม โอ้โห มาริโอ เฮ้ยขอปิดเสียงกัน ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ เด็กเข้าหัว เฮ้ย ที่สปาว เฮ้ย มีการขำซะด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ไปไปไป ไปกันเลยไป ชิบเฮ้ยมีที่สปาวดีนะ เฮ้ยทางนี้ทางนี้ไม่ทางนี้ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยโอ้โหดูดีแล้วรู้ทัน เกมแบบนี้มันไม่เคยมีอะไรดีอ่ะ นี่ก็ ไม่ได้รายการอย่างที่คิด ไม่ได้แอม ไป stage 8ไปแล้วโอ้โหกำแพง นี่หมดแล้วก็ เดี๋ยวผมไปเลยดีกว่านายที่ผมรำคาญอยู่ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ยไม่ทัน วิ โอ้ย รอบนี้ผมต้องผ่านผมตายมาประมาณ10รอบละ ชึบเว้ยผ่านสักที คืออะไรเฮ้ยแตกแตกกระจกแตกกระจกแตก โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่คน เดี๋ยวน้ำเป็นไรไหมว่ายน้ำ กล้ามมากล้าม โอ้ โห ตัวอย่างใหญ่มีแค่นี้ ไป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  let's go โอ้โหอันเนี้ยของจริง แต่ ผมขี้เกียจวิ่ง ไป กลิ้งเลยดีกว่า โอ้โห ไม่มันเลย นี่ไง แบบนี้ไง นี่ไง แบบนี้มันกว่า ไป ไปไปไป เดี๋ยวเขาเพื่อน เฮ้ย จะเกิดตรงไหน โอ้โห จุดเริ่มต้น เดี๋ยวไปตรงนั้นเลย ไป ถึงแล้ว จุด ถึงที่สปาวใหม่ละ <laughs> นี่ไง ที่เหยียบ นี่ <laughs> มาดันให้หมดเลย แต่เอาบินนี่แหละ เออโห โอเค อันแรกไปเลย บิน เริ่มด้วยอันไหน โอ้โห เริ่มอย่างไกล ถึงจุดตายแล้วล่ะ เราจะไม่พลาดเป็นครั้งที่3 ไอ้ครั้ง2 เฮ้ย ไป หัวยังใหญ่ ใครไม่หลบก็บ้าแล้ว ชื่อ หลบ ห้ามโดนแม่เซลนิด ห้ามโดน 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 เฮ้ย เป็นไง เป็นไง มันเหมือนมันจะมีหลายอันมั้งที่โดนแล้วตายอ่ะ อย่างอันนี้ ใบไม่ถึง ของกูละ อันสอง อันนี้ เพราะว่านี่ เฮ้ย ได้ละ ไป stage ที่10ไปยัง ไป อันนี้น่าจะ stage สุดท้ายละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เฮ้ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไร วิ่งเร็วด้วยนะ เหมือนวิ่งเร็ว แต่ก็ธรรมดาอยู่ดี ไปเถอะ ไปเถอะ ไป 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 เร็วเข้า เร็วเข้า เฮ้ย โอ้ย จะผ่านยังไง เดี๋ยวตามไปตอนผ่านเลยแล้วกัน โอ้ ผ่านแล้ว แต่ตรงนี้เนี่ย อ่ะ เหยียบหัว เป็นยาก ก็เมฆแล้วเธอตรงนี้โดดพลาดจะร้องไห้ บังหน้าจอบังอะโกง ไป ฮะ เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่มีแบบนี้ด้วยเหรอ เกมอัปเดต เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยโอ้โห ขยัน แล้วมันอยู่ stage กันอะมีกี่ stage มี13 stage ชึบ ชึบ อันนี้เหยียบได้ไหมอยากลอง อ๋อมันคือที่บูธ เข้าใจละอึบอึบ อึบ อึบ เฮ้ย โหย อึบ ไป ไม่เป็นไรหรอกนี่ เรียบร้อย ชึบ โอ้ ยากเอาการยากเอาเรื่อง เนี่ยมันเอ้ยรอดแล้วรอดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ตายไม่ได้ตรงนี้ตายไม่ได้ เฮ้ยผ่านแล้วตรงนี้ ไป ผ่าน เฮ้ยเราไม่ได้เหยียบที่สปาด้วยไม่เป็นไรหรอกมั้ง มั้งนะ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร โอ้โห โดดข้าม โอ้มันโดดข้ามได้นะ ชึบ ชึบ ไปไป เมื่อไหร่จะผ่านเนี่ย โอ้โห หาหน้าเอ้ยแสดงความยินดีด้วยมันกำลังจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม ไป stage 12เราถึง stage 12แล้ว easy เหรอ คืออะไร <laughs> เฮ้ยเล่นไงเนี่ย โอ้ย ไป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  ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ไอตัวนี้ไม่ต้องยิงหรอก มันไม่ถึงลูกกระบาดไม่ต้องมายิงเยอะ แต่นี่ต้องยิงแน่ แล้วเข้า สีแดงนี่เกี่ยวอะไรไหม เฮ้ย เวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม ถ้าเราตายตรงนี้ไม่เอานะ จะผ่านยัง ยังมันอีกไกลแค่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ยเพิ่มมาไม่หยุดไปสิ้น โอ้โหเพิ่มมาไม่หมดไม่สิ้น โอ้ เตรียมอะเตรียมอะเตรียมยิงอะเตรียมยิงอะ เฮ้ย ข้างหลังเราพลาดไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้ข้างหลังอะบ๊ายบาย เราแค่ยิงเปิดทางไหม ได้เปิดทางไว้นะ เนี่ยเปิดทางไว้นะว่ายตามไม่ทัน มันไกลแค่ไหนเนี่ย ผ่านยัง ยังไม่ผ่านอีก โอ้ย มันไม่กี่ stage เนี่ย อันนี้ยังไม่ผ่านเลยไกลจัดเลย คืออะไรก่อนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ผ่านแล้ว เฮ้ย เอาจริงดิ เราผ่านแล้ว เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้วเฮ้ยบอส ไป สู้กับบอส นั่นน่ะบอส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 ไปไปยิงยิง แล้วเข้ามาตอนบอสใกล้ตายแล้ว เอ้ยเรากลับมาทำไมเนี่ย ไปไปบอสบอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้ว ยิงยิงยิง เย้ บอสตายแล้ว บอสตายแล้วจะเกิดกลับมาไหม จะมาหาอะไรซื้อกันดีกว่าก่อนปิดคลิปราคาบอสได้อุ้ย ที่ เฮ้ยแบบนี้สิ เฮ้ยเบลใหม่เกิดขึ้นมาอ่ะ บอสตัวใหม่อีกตัวหนึ่งจะไปละ ตอนแรกยังตีไม่สะใจ ชุดที่เขาน่าจะเหมาะ เย้ชนะแล้วไป ปิดคลิป คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายโหสัปดาห์เส้นไฟมา